สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนคันเกียร์นะครับของเจ้า Dream นะครับ C100P นะครับหรือว่า Dream Exces ของเรานั่นเองนะครับ ก็หลายๆคนจะถามว่า Dream รุ่นนี้นะครับใช้ คันเกียร์แต่งได้ไหมนะครับ ก่อนแรกนะครับให้เราถอดคันเกียร์เก่าออกก่อนนะครับโดยใช้ตัว T ก็ได้นะครับหรือว่าประแจเบอร์ 10นะครับขันน็อตยึดคันเกียร์เก่าออกก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นบูชยาวนะครับ คือคันเกียร์จะมีหลายเขาเรียกว่าอะไร บูชจะมีหลายระดับนะครับมีตั้งแต่บูชสั้นนะครับบูชกลางและก็บูชยาวนะครับ บูชยาวจะมีความยาวนะครับ ตระกูลเวฟตระกูลดีมนะครับจะมีความยาวประมาณ 4.2 เซนติเมตรนะครับ ซึ่งจะใช้กับคันเกียร์แต่งก็ได้นะครับหรือว่าถ้าคุณใช้ ดีมรุ่นนี้นะครับดีม C100P รุ่นนี้นะครับสามารถใช้คันเกียร์ของ Dream 2 ได้นะครับ นะครับคันเกียร์ที่เรา เอามานะครับ ก็คันเกียร์ที่ผมใช้งานนะครับซื้อใหม่จะเป็นของ Dream 2 นะครับนะก็จะมี ยางแบบนี้นะครับซึ่งจะไม่เหมือนอันเก่านะครับอันเก่าเป็นเหล็กนะครับอันใหม่ก็จะใช้เป็น คันเกียร์ เทียบนะครับใส่ แทนกับที่เดิมนะครับโดยที่ จะต้องเลือกนะครับชนิดที่บูทยาวนะครับ หรือว่าใส่กับ C100N ได้นะครับนี่นะฮะ C100N ได้นะครับ ซึ่งเราจะมาดูขนาดของบูทนะฮะว่าบูทตัวเนี้ยนะครับ ยาวพอไหมนะครับที่จะใส่กับคันเกียร์ อันเก่าของเรานะครับ เราก็กะขนาดให้ดีนะครับ กะตำแหน่งให้ดีแล้วก็ ยึดน็อตนะครับ สำหรับคันเกียร์นะครับมีหลายราคานะครับดังนั้นก็ต้องดูว่าวัสดุที่เขาเอามาทำคันเกียร์ของเรานะครับคันเกียร์อะไหล่ของเราเนี่ย จะทนไม้ทนมือหรือไม่นะครับเพราะว่าอันเก่าขนาดของเป็นของศูนย์นะครับมันยังงอนะครับ แล้วก็ของแต่งบางอันนะครับเหล็กมันก็จะบางๆหน่อยนะครับอาจจะไม่ทนไม้ทนมือเท่าไหร่นะครับ พอใส่เข้าไปนะครับได้ระดับที่แน่นอนนะครับระดับที่ กลางเท้าของเราเราก็ยึดน็อตเบอร์ 10นะครับ ตัวนี้เราจะใช้ ประแจเบอร์ 10 ในการไขนะครับ ซึ่งหลายคนนะครับอาจจะถามว่านะครับถ้าผมใช้ของหนุ่ยนะครับหรือว่าคันเกียร์สนามได้ไหมนะครับได้นะครับแต่ว่าถ้า ถ้าเป็นบูชยาวก็จะดีหน่อยนะครับ สังเกตนะครับว่าบูชที่ผมใส่ไปเนี่ยมันเป็นบูชยาวนะครับ ซึ่งมันจะล็อก น็อตได้พอดีนะครับ หากเป็นชนิดแบบบูชสั้นนะครับ มันจะไม่สามารถล็อกน็อตได้นะครับ ก็คือมันจะบูชมันจะสั้นเกินไปนะครับ ที่จะใส่กับเจ้า Dream 400P ได้นั่นเองนะครับ ง่ายๆนะครับในการถอดเปลี่ยนก็คือใช้ประแจเบอร์ 10 นะครับ ขันให้แน่นนะครับ เท่านี้ก็ สามารถเปลี่ยนได้แล้วนะครับ ใช้กับทั้ง คันเกียร์สนามได้นะครับ คันเกียร์แต่งนะครับ คันเกียร์มิเนียมนะครับ ที่มีบูชยาวนะครับ บูชยาวคือบูช ความยาวของบูชนะครับ 4.2 เซนโดยประมาณนะครับ โอเคนะครับ ก็ขันให้แน่นนะครับ เสร็จแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับในคลิปนี้ขอบคุณครับ